วันนี้เราจะพาไปดูห้าปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีปลาน้ำจืดขนาดใหญ่มากมายในแม่น้ำและทะเลสาบของโลก แต่ปลาอะไรที่เป็นปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกกัน นี่เป็นคำถามที่ยากมากที่จะตอบ เนื่องจากปลาสัตว์ประหลาดมีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกันมากมาย และปลาสองตัวจากสายพันธุ์เดียวกันอาจมีขนาดแตกต่างกันอย่างมาก
หากใครดูคลิปนี้อยู่ ขอกำลังใจให้พวกเรา ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และหากใครมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
อันดับห้า ปลาบึกในแม่น้ำโขง ปลาบึกชนิดนี้ส่วนใหญ่เป็นมังสวิรัติและใช้เวลาส่วนใหญ่ในการหาอาหารหรือกินพืชน้ำในแม่น้ำโขง แต่โชคไม่ดีที่ปลาบึกชนิดนี้ถูกทำการประมงเกินขนาดและแหล่งที่อยู่อาศัยถูกทำลาย ทำให้ตอนนี้ปลาบึกอยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งในตามธรรมชาติ อันดับที่สี่ ปลาดุกยักษ์เวล สำหรับปลามอนเตอร์ตัวนี้เราจะมุ่งหน้าไปยังยุโรปตามหาปลาดุกนักล่าตัวนี้ น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดแม่น้ำที่น่ากลัวที่สุดในแถบนี้ ปลาดุกเวลมีปากขนาดใหญ่และเป็นที่ทราบกันดีว่ากินสัตว์น้ำตัวเป็นๆหรือซากสัตว์อื่นๆเป็นอาหารและแม้นกพิราบรวมทั้งสิ่งอื่นๆที่มันเอาเข้าปากได้ อันดับที่สาม ปลาอาราไพมาหรือปลาช่อนอเมซอน สำหรับการหาปลาใหญ่ตัวนี้ เราจะย้ายลงไปทางใต้ของอเมริกา ปลาอาราไพมาเป็นปลากินสัตว์ขนาดยักษ์ใหญ่ที่หายใจบนผิวน้ำ และเหมาะมากกับผืนน้ำที่เคลื่อนไหวช้าๆของอเมริกาใต้ โชคไม่ดีที่การจับปลาเกินขนาดยังส่งผลต่อจำนวนปลาอาราไพมาและตอนนี้พวกมันได้ถูกจัดอยู่ในสัตว์ที่รับการคุ้มครอง อันดับที่สี่ อลิเกเตอร์กา สำหรับปลามอนเตอร์ตัวที่สี่นี้เราจะย้ายขึ้นไปที่อเมริกาเหนือดูเจ้าปลายักษ์อลิเกเตอร์กา หรือปลาปากจระเข้ เป็นปลานักล่า ยุคก่อนประวัติศาสตร์ แม้ว่าขากรรไกรและฟันของมันจะดูเหมือนปลาที่อันตรายมาก แต่มันก็เป็นภัยคุกคามต่อมนุษย์เพียงเล็กน้อย อลิเกเตอร์กา มีขนาดใหญ่มากมีแค่มนุษย์และจระเข้ตัวจริงเท่านั้นที่คุกคามมันได้ อันดับที่ห้า ปลากระเบนน้ำจืดยักษ์ สำหรับมอนเตอร์แม่น้ำตัวสุดท้ายของเรา เราจะมุ่งหน้ากลับไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปลากระเบนน้ำจืดยักษ์นี้ หลายคนคิดว่าปลากระเบนชนิดนี้เป็นปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันเป็นปลายักษ์ที่สงบมากแต่มีหนามที่ใช้ป้องกันตัวได้และหนามนี้สามารถแทงทะลุกระดูกได้ เพื่อนๆคิดว่าปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือปลาอะไร อย่าลืมคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ
หากไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ